สบายรีบ่ลุงพ่อๆกับซ่องบ่ลุงซ่องแม่ลุงเนาะบ่ลุง่อง่องแม่บ่ลุงแม่บ่ลุงอือตอนนี้เฮาก็สิไปบ้านหลังเขียวเนาะปลุงเนาะแล้วก็แงมีตัวคือ2ตัวให้แม่ตากอง1ให้แม่ตากอง1ไปให้แม่ตาถุงนึงเนาะแล้วก็สิไปฝากลุงบอยปลุงอือแต่เฮาก็ ขอฝากกดติดตามเลยรับซ่มซ like, re really ่องแม่บ <ills> ุลุงเด้อบุลุงเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับอ๋อต้นนีงก็เอากับมะเวยนะแบบกำลังสบายเนาะก็อยู่ในเทาบ้านนะลมเย็นๆบุลุงหนาวแห้งเลยทีแรกเกิดเมียบุลุงก็ได้หมวกปกหูไว้บุลุงเพื่อเอาหนาว

ยังไกลบุ้งมาเผื่อหาสีขาไปหอบแต่ใครน่เป็นย่าแรงนะบุ้งเนาะแ่ใครก็ย่ำพนเป็นเึ่งสัมมงสีสามสี่สิบนาทีกัยังกับา พ่อกัอนจะพูดพดูแลแลุไงข้างหนาพเลยนี่มะพีงยังปีงั้น,มนหมดต้นนี้ตัวนี้จะไปลุงร้อยเออ๋อมืกี้ทายผู้ท่า,ทานเนเห็นดาราออกมาหน้นหนึ่ง ไปทางไหนหาวงรอนเาอนยังพิงพรราไปนะหนาวกันหนาไร่ไองใม่่นีเมนเม่าลุงบุญเลยอ๋อมันจะเฮ้ยว่าลุงนะบุเล

มาดีพี่น้องอ้โผล่มาอีเอ้าวโผล่นั่นเนะเราเดียวดียวไปเลยเนาะเาเนยํพ yani> ี่น้องคานยำเาเป็นคนนางบิลาคน เอาหมกทั่วลกรตมตมกัวบอลลูามัวมาหาอย่ต้องใจบาลลลายเทียมกัวมาฝากชั้าบริตต้ามาุ้งเนาะอ้าวกรป๋าปย่ก้อนพาไปเทนนนี้ก็ไปเจอน้าเนาะเนื่อกินกระป่นอามาใ่เลยดิแกเก็บมาในชิวันเลย

หาเมตดห้อยจากเทริหาอยเมตรมีไกลเหยปแต่นี่จนห้อยประแดคุณหาอเมตรบัวบัวหางลอยไ่ไกๆงามงละปอสานพี่อีกเนาะด้อปอสานพี่เด้อที่มึงปอซานพี่นั่นคือคอจปอมใช่ปะคิเลขบ่

บัวแล้วนี่ตอนนี้ก็ไว้ตําเนเิไบอกแม่ตาว่าแม่ตาเอ้ยกินกสิยำๆแน่เด้อตอนหูซาล่ากินอ้าเฮาดีแซ่บแคือหลุดมันก็สิวงพ่อล่ะเฮ้ยกินบ่ได้นะคนแ้

Bên quay bên ngoài phải nói và kín phải lại vào Rêm người ta này nhảy của thậu bình cứ nói đi bà kín phải Sẽ thua cho nhanh có แกงขี้เล็กขี้เล็กแกงแมนแกงขี้เล็กแกงขี้เหรอแม่กระดมว่าชี ouais, nickel, nickel. ้มือแล้วนี่บริตกขันย่องขันย่องขันย่องแห้งคักเอาขันย่องนี่รึขน่อเนย มุงไว้ตำอะไรกันพักนี้ช่วยใช่ยหงเกค่ะเกออาฟอกัวก็ใช้ได้บ่ นานีบรลุงเสียเจ้าคิดนะบะลุงมาแต่วัดบางหนึ่งนี่ยปะปะบ๊อดกดไลค์กดแชรกดติดตามรับชมสองแม่บลุงนะบลุง